สวัสดีครับชอเกษตรคนทำกินวันนี้ เดี๋ยวเรามาเตรียม ขุดหลุม เอา ฝรั่งกิมจู มาลงหลุมนะครับ ที่เราตอนแล้วก็เอาไปพักไว้ ใส่กระถางพักไว้ ตอนนี้ต้นเขา เริ่มแข็งแรงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมพื้นที่ เอาลงหลุมกัน โอเค ไปดูกันเลยครับ
เอามาแล้วเหรอ
ฮะ
เอามาแล้วเหรอ
ยังไม่ได้เอามา มาเตรียมหลุมก่อน เรียบร้อยหนึ่งหลุมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องเอาแปลวขี้วัวมาลองก้นเป็นขี้วัว หมักแล้วนะครับ ไปหลุมต่อไปกันเลยครับ หลุมที่สองนะครับ เนี่ย ต้นทุเรียนน่ะไม่ไอ้มันเป็นลาดำๆอ่ะ ตรงที่
ไหนอ่ะ
มันเป็นแช่น้ำอ่ะ ต้นใหญ่น่ะ
คุณยายนู่นน่ะเหรอ
เออ
นอนอีกแล้วมั้ง
มันเป็นลาดำๆเป็นจุดๆอ่ะ ต้องเอาไตโคเดอร์มามาฉีดอะมั้ง ลาไล่หรือเปล่า เหมือนมันแฉะน้ำเป็นน้อนแฉะน้ำแล้วก็ มันแห้งไปอ่ะ พอมันแห้งไปแล้วมันเป็นลา
ไม่เคยฉีดยามันเลยด้วยนะ ส่งเอสแปดหามาฉีดซะบ้าง ตอนเก่งกว่า ว่างเลย ห้ามนอน หานอนตัวเล็กๆเกาะอยู่ตามต้นไม้
เรียบร้อยแล้วครับหลุมที่2วันนี้น่าจะได้แค่2หลุมหรือเปล่าไม่รู้ดินแข็งมากครับ ช่วงนี้เป็นเดือน มกราคม เดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์แล้วครับวันนี้วันที่4กุมภาพันธ์2567ฝนไม่ตกมา2เดือนแล้วนะแม่เนาะ
อืม
2เดือนแล้วฝนไม่ตกมา2เดือนแล้วดินแข็งมากครับ เริ่มเจ็บมือแล้วครับขุดไป2หลุมดินแข็งมาก โอเคเดี๋ยว ไปดูลงต้นไม้กันครับ นี่เป็นหลุมที่เราเตรียมไว้เมื่อเช้านี้นะครับ นี่ เป็นต้นฝรั่งที่ผมตอนไว้ แล้วก็เอาไปอนุบาลอยู่ในกระถางประมาณเดือนหนึ่งนะครับ นี่เราก็มาลงพอรากเขา มีเต็มแล้วเราก็เอามาลงหลุม ไปกันเลยครับ ขี้วัว เราใส่รองก้นหลุมมาแล้วนะครับเป็นขี้วัวหมักนะครับไม่ใช่ขี้วัวที่ว่าเอามาจาก ฟาร์มเลยนะครับถ้าขี้วัวมาจากฟาร์มเขาจะเกิดการ เรียบร้อยนะครับ ทั้งหมด6หลุมวันนี้ ได้ทั้งหมด6หลุมนะครับฝรั่งกิมจู กิ่งตอนเองนะครับ มาดูผลกันว่า มันจะ ติดดอกออกผลไหม ประมาณ 5-6 เดือนเขาก็จะให้ผลแล้วนะครับฝรั่งกิมจูเขาโตไว ออกลูกไวมาก ปลูกอยู่ในระหว่างกลางต้นหม่อนนะครับ อันนี้ต้นสตอที่ว่าลงคลิปไปเมื่อตอน แรกๆท่วมหัวไปแล้วนะครับต้นสตอ ถ้าใครดูคลิปก่อนหน้านี้ ครับ6หลุมนะครับ เรียบร้อย รอชุดต่อไปโตพอที่จะมาลง หลุมได้นะครับก็จะเอามา โอเค วันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ถ้ามีอะไรอัปเดตเปลี่ยนแปลง ในสวน ผมจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ สวัสดีครับ